สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานง่ายๆกันค่ะ เป็นขนมหวานนะคะที่มาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งก็คือโดราเอมอนนะคะ โดราเอมอนเนี่ยเขาชอบกิน dorayaki หรือว่าที่เขาเรียกว่าแป้งทอดนะคะ วันนี้เราเลยมีสูตรแป้งทอดง่ายๆด้วยแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปมาฝากกัน เพื่อนๆอาจจะคิดว่าช่วงนี้มีเมนูจากแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปเยอะจังเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าเราซื้อไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ และทีนี้เนี่ยไม่ได้เอามาทำเลย ตอนนี้ก็เลยต้องทยอยระบายออกบ้างนะ เมนูจากแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยทำให้ดูเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็ดูตัว dorayaki ไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะคะ มีอันนี้เป็นนมเราใช้เป็นนมหมีน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่า dorayaki เนี่ยเขาจะมีความหอมน้ำผึ้ง บางสูตรก็จะใส่เป็นน้ำผึ้งสดลงไปนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นนมน้ำผึ้งเนี่ยแหละ เพราะว่ามันมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติที่ค่อนข้างอร่อยนะคะ อันนี้เนี่ยเราใช้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ กรัม เพราะว่าเราใช้อัตราส่วนตามข้างกล่องของตัวแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปเลยนะคะ แต่ละยี่ห้อก็จะมีการปรุงที่ต่างกันออกไป บางยี่ห้อใส่นมใส่ไข่เยอะกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ อันนี้ก็ต้องอ่านตามข้างกล่องดูนะคะ อันนี้ไข่ไก่ค่ะ ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองหนึ่งฟอง แล้วก็มีไส้ถั่วแดงกวนนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่เลย หรือว่าจะทำเองก็ได้ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวันหลัง เป็นไส้ถั่วแดงกวนที่ไม่ได้ละเอียดแบบเละเนื้อเนียนขนาดนั้นนะคะ มันแล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบเนื้อเนียนๆเลย หรือว่าบางคนชอบแบบเราที่แบบมีตัวถั่วให้เคี้ยวอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้หยาบมากจนเกินไปนะเอ่อสูตรนี้เราทำแบบที่ไม่ได้แช่ถั่วด้วยนะ เอาไว้จะทำคลิปแยกให้ดูนะคะ เผื่อใครอยากดู แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันวุ่นวายค่ะ ก็ไปซื้อถั่วแดงกวนตามร้านเบเกอรี่ได้เลยนะคะ ก็วัตถุดิบของเรามีแค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการทำตัวแป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะ ใส่ลงไปในชามผสมเลยตามด้วยไข่ไก่นะคะ แล้วก็นมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ง่ายมากๆเลย ถ้าเราใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะคะ พอเราคนจนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีก้อนแป้งที่เป็นเม็ดๆแล้วนะ เราก็จะเตรียมเอาตัวแพนเค้กของเราเนี่ยไปหยอดกระทะกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ รอจนกระทะค่อนข้างมีความร้อนๆนะ เราถึงค่อยหยอดตัวแพนเค้กลงไป โดยที่เพื่อนๆต้องหยอดให้เท่าๆกันทุกๆแผ่นนะคะ กะเอาก็ได้ให้ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นทัพพีที่ตวงได้อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าให้เท่าๆกันหยอดครึ่งทัพพีทุกๆอัน หรือว่าหนึ่งทัพพีทุกๆอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนถ้ารู้สึกว่าอยากให้มันเป๊ะมากๆก็ชั่งเอาก็ได้นะคะ หรือว่าใครไม่ซีเรียสหยอดไปตามที่ได้ก็แล้วแต่ นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวก แล้วก็ในตัวกระทะเราไม่ได้ทาน้ำมันไม่ได้ทาเนย เพราะว่าเราอยากให้สีของแพนเค้กเนี่ยมันสวยสม่ำเสมอบางทีถ้าเราทาเนยหรือว่าทาน้ำมันเนี่ยนะคะ สีของเขาเนี่ยจะ ด่างอะด้วยความที่ตรงนึงโดนเนยโดนน้ำมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เลยเลือกที่จะไม่ทาอะไรเลยใช้เป็นกระทะเทฟลอนธรรมดานะคะ พอกระทะเริ่มร้อนๆเราก็หยอดแป้งลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักพักนะคะ จนกว่าแป้งเนี่ยเขาจะเริ่ม สุกขึ้นมานะคะ เนี่ยนะคะ พอเขาเริ่มขึ้นเป็นฟองอากาศแบบนี้ แล้วก็ รอจนกว่าด้านล่างเนี่ยจะขึ้นสีที่ค่อนข้างเข้มนะเพื่อนๆ เพราะว่า dorayaki เนี่ยด้านนอกเขาจะออกเป็นสีแบบน้ำตาลเลยนะ น้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ พอสีของเขาเริ่มเข้มเราก็พลิกกลับด้านได้เลย อันนี้ตอนแรกแอบแซะแรงไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เลยด่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวแผ่นต่อไปทำให้มันดีกว่านี้เนาะ อันนี้เราพลิกกลับด้านนะคะ แป๊บเดียวด้านล่างเขาก็จะสุกแล้วนะ ก็พอ พอด้านล่างเขาสุกเนี่ย เราก็ตักขึ้นเอาไปพักเอาไว้ได้เลยนะคะ เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทาเนยไม่ได้ทาน้ำมันเลยเนี่ย สีของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสม่ำเสมอแบบนี้ อันนี้ถ้าไม่นับที่เราไปแสะก่อนนะนะ เนี่ยสีของเขาจะค่อนข้างนวลแบบนี้เลยนะ สุกแล้วเราก็ตักขึ้นเอาไปพักไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็หยอดแผ่นต่อๆไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แป้งทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สีประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปใส่ไส้กันเลยค่ะ วิธีการใส่ไส้นะคะ เราก็เอาแป้งมาวางตรงนี้ใครกลัวรูน่าจะรู้สึกแย่นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีบทำนะ โอเค เราก็จะเอาตัวถั่วแดงกวนของเรานะคะ วางลงไป แล้วก็ พยายามกระจายเขานะคะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเหลือขอบเอาไว้ด้วยนะ ถ้าสังเกตดูจากในการ์ตูนเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยเขาจะมีความนูนอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะใส่ถั่วแดงให้เยอะนิดนึง แต่จริงๆบางคนก็รู้สึกว่าไม่ชอบถั่วแดงเยอะๆนะ ชอบให้มัน balance กันกับแป้งก็แล้วแต่ มันอยู่ที่คนกินนะคะ ของพวกนี้ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาตัวแป้งอีกแผ่นหนึ่งมาประกบกันแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆกดนะคะ ให้เขามีความติดกัน กดลงไปเลย ส่วนตรงขอบนะคะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยถ้าเรากดละ ตรงขอบมันจะยังไม่ติดกัน เราจะใช้มือเนี่ยแหละค่ะ บีบให้แป้งทั้งสองแผ่นติดกันนี้นะ อาจจะต้องบีบซ้ำหลายทีหน่อยนะคะ ถ้าเราใส่ไส้เยอะนะ เนี่ยนะคะ บีบไปเลย บีบแน่นๆนะคะ จนกว่าเขาจะติดกันดีอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ พอเราบีบจนเขาติดกันดีแล้วเนี่ยนะคะ ก็เสร็จแล้ว ง่ายไหม อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำทุกๆชิ้นแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตัดเสิร์ฟแล้วก็เดี๋ยวตัดให้ดูด้านในกันนะคะ พอเราบีบไส้บีบแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ส่วนด้านในนี่ ด้านในก็จะเป็นนี้ อันนี้เราผ่าให้ดูนะคะ ตัดแบ่งครึ่งให้ดูนะ ด้านในก็จะเป็นไส้ถั่วแดงแล้วก็มีแป้งคลุมรอบๆ ถ้าชอบไส้ที่ไม่ละเอียดเนี่ย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบไส้ละเอียดละเอียดกวนถั่วแดงให้นานกว่านี้ก็ได้ บี้ให้มันเละหรือว่าเอาไปปั่นก็ได้นะคะ สูตรที่เราทำเนี่ยเป็นสูตรที่ไม่ได้ปั่นเลยนะ เพื่อนๆใช้ช้อนบี้อย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าเราไม่ชอบให้มันแบบเละมากเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูสุดโปรดของโดเรมอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยดูการ์ตูนเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าบางทีโดเรมอนเนี่ยก็จะไม่ได้เลือกความถูกต้อง ถ้าให้เลือกระหว่าง dorayaki กับความถูกต้องนะคะ โดเรมอนจะเลือก dorayaki นะ แปลว่าขนมตัวนี้เนี่ยมันจะต้องอร่อยแบบถูกใจโดเรมอนมากๆเลยนะคะ ก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูในวันนี้เผื่อว่าใครดูการ์ตูนแล้วอยากลองกินอ่ะก็ลองเอาไปทำดูไม่ยากนะคะ ใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปก็ทำออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อะไรที่เพื่อนๆแนะนำหรือว่าติมาเราก็จะได้เก็บเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ